ข้อมูลของประวัติอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ การสำรวจพื้นที่ก็เมื่อพศสองห้าสามห้ามีการสำรวจพื้นที่ป่าภูแลนคา ด้านทิศเหนือและป่าภูแลนคาด้านทิศใต้เพื่อจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติโดยนาย สุรชัยนาจำเริญเจ้าพนักงาน ป่าไม้ห้าส่วนอุทยานแห่งชาติ ตาโตนสามห้า พอมา สองห้าสามเก้ามติเห็นชอบเมื่อยี่สิบเก้า กันยาสามเก้าคณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการลักลอบทำลายป่าได้พิจารณาและเห็นชอบ สนับสนุนให้กรมป่าไม้ประกาศพื้นที่เป็นป่าอนุรักษ์แห่งชาติ โดยเร็วซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ เก้าแสนสอง เก้าพันสองหมื่น เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยไร่ในพื้นที่นะฮะแล้วก็ปีสี่สิบ เมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมสองห้าสี่ศูนย์นายสถิตสถินทรอธิบดีกรมป่าไม้นายสถิตสวินทรอธิบดีกรมป่าไม้ อนุมัติให้ชื่อว่าอุทยานแห่งชาติภูแลนคา สองห้าห้าศูนย์ อุทยานแห่งชาติลำดับที่หนึ่งศูนย์แปดได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดบริเวณที่ดินป่าภูแลนคาด้านทิศเหนือ นะครับเป็นอุทยานแห่งชาติ แล้วก็จากอดีตถึงปัจจุบัน มุ่งของของของอุทยานชาติภูแลนคา แล้วก็จะมีอุทยานก็จะมีป่าพงพันปี นะครับป่าพงพันปีแล้วก็ตรงผาหัวหน้าอยู่ในก้อนเมฆก็นี้เป็นไปมาแล้ว ปัจจุบันกระแสท่องเที่ยวกลางเต็นท์ก็ถือว่ามุมสวยนะฮะสวยอยู่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้อากาศเย็น นะฮะอากาศเย็นมาก ตั้งที่จริงตั้งอยู่ตำบล ท่าหินโขงอำเภอเมืองชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เป็นแนว หน้าผาความยาวประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรสามารถมองเห็นทิวทัศน์เขตรักษาป่าภูเขียวและบริเวณ อำเภอหนองหนองเอ่อหนองบัวแดง และอำเภอเกษตรสมบูรณ์ในวันที่มีฝนตกสามารถมองเห็นหมอกสวยงามมากแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นเขาบอกงี้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างหนึ่งก็คือ จุดชมวิวภูแลนคาเขาบอกภูแลนคาเนี่ยมันก็จะมีตรง กลุ่มหินโขงช้างนะฮะเข้าไปอีกตรงเนี้ย อ๋อ อ๋อในพิกัดก็จะมีแผนที่อยู่ตรงที่เราอยู่เนี่ยฮะ ร้านค้าสวัสดิการไปมาแล้วกลุ่มนักท่องเที่ยวนะฮะ ก็นี่คือเป็นประวัติประวัติโดยรอบนะฮะ ส่วนเมื่อคืนของอาจารย์นั่นก็กางเต็นท์อยู่ตรงนี้นี่คือที่ที่กางเต็นท์ของท่านอาจารย์ นะครับก็ให้วิวตามนี้ข้อมูลยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง เตย YouTube พาเที่ยวชม ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ